ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเป็นแบบผมเนาะตอนวัยรุ่นแบบไม่คิดหน้าไม่คิดหลังเลย อยากทำอะไรก็ทำอยากเที่ยวก็เที่ยวอยากกินก็กิน แน่นอนสิ่งที่ฮิตติดตัววัยรุ่นสมัยใหม่ก็คือการมีรอยสักนั่นเอง รอยสักนะครับใครๆอาจจะดูว่าเท่บางคนที่ชอบก็คือเท่ไปเลย ส่วนคนไม่ชอบเนี่ยก็คือไม่ชอบไปเลย ซึ่งตัวผมก็ชอบมากนะครับสักเต็มแขนไปเลยจริงๆอาจจะแบบเอาสักออกคอไปเลยนะเออเพราะว่าความชอบไงรอยสักอะมันใช่สำหรับตัวเราเว้ยแต่มันไม่ใช่สำหรับผู้ใหญ่ในประเทศไทยเวลาเราจะไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับเพราะว่าเขาตัดสินกันที่ภายนอกวัดกันเลยนะครับคนซ้ายจบปตรีคนขวาจบปตรีแต่คนขวามีรอยสักยังไงเขาก็เลือกคนซ้ายเพราะเป็นหน้าตาของบริษัทบางคนอาจจะโชคดีหน่อยได้บริษัทที่ดีนะครับใส่เสื้ออะไรก็ได้ใส่ฮู้ดคลุมไปทำงานก็ได้ แล้วก็อีกพวกหนึ่งก็คือพวกพ่อค้าแม่ค้าธุรกิจส่วนตัวหรือว่ายูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์หรือว่า เค โอ แอล ที่เขาจะมีโอกาสได้สักแล้วก็มีเงินมีงานเยอะขนาดนี้นะ และก็ตัวผมเองนะครับที่บริษัทเนี่ยใจดีอนุญาตให้ผมใส่ปลอกแขนไปทำงานได้นะ แต่ว่าผมเองก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับในการดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดมาแบบนี้นะ แล้วก็อยากเป็นหน้าเป็นตาบริษัทแล้วก็โอกาสในการหางานใหม่นะ ผมเลยไปลงทุนไปลบรอยสักไว้เพื่อนๆนี่อันนี้คือการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับก็ใส่ปลอกแขนแบบนี้เลย ผมบอกราคาให้เพื่อนๆจะเครียดแบบผมนะครับก็คือข้อแขนเนี่ยสามหมื่นหนึ่งพันบาทนะสักไปครั้งละพันห้าสองพันนะครับมาลบรอยสักสามหมื่นหนึ่งโหแทบจะบ้าตาย แต่ผมก็พอมีเงินเก็บนะครับแล้วก็เพื่อโอกาสในการดำเนินการชีวิตในอนาคตนะเพื่อนก็เลยอ่ะเสียค่าโง่ในอดีตนะครับอันนี้คือบรรยากาศในคลินิกในการลบรอยสักนะเพื่อนๆนี่บรรยากาศดีแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อาหารเครื่องดื่มหยิบฟรีไม่อั้นเลยนะเออจะคุ้มสำหรับ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทไหมเอออันนี้คือเครื่องยิงเลเซอร์ PicoWay นะครับผมจะบอกเลยนะครับว่าสักเจ็บแค่ไหนนะลบเจ็บกว่าสิบเท่าเขายิงเลเซอร์เผาผิวหนังเรานะครับจนเจ็บแสบไหม้หมดเลย อันนี้คือภาพก่อนผมลบนะครับนี่คือแบบว่าไปให้เขาดูก่อนนะครับว่าประเมินราคาว่าเท่าไหร่นะเขาประเมินมาว่าสามหมื่นกว่าบาทนะครับสามหมื่นหนึ่งนะเออ เฮ้ย คิดจะสักเนี่ยต้องคิดว่ามีงานทำแล้วก็มีเงินพร้อมที่จะแก้ไขด้วยนะครับเพื่อไม่ใช่สักอย่างเดียวนะเพื่อนเออหลังจากที่เราลบรอยสักนะครับต้องรอประมาณสักหนึ่งเดือนนะถึงจะเห็นว่ามันจางแค่ไหนนะเพราะว่าเออที่เราลบไปนะครับพวกสีอย่างเงี้ยจะออกทางเออเขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำในร่างกายเหงื่อหรือว่าปัสสาวะนะครับเอออันนี้คือลบมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับก็จะจางประมาณนี้นะสังเกตว่าจุดดำๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหายไปนะครับผมซื้อคอร์สเป็นสิบครั้งนะครับราคา สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะก็ไม่รู้ว่ามันจะจางไปแค่ไหนนะครับ อ่ะอันนี้คือรอบที่สองนะครับสังเกตได้ว่ามันจางไปมากเลยนะเออสีดำเนี่ยแทบจะกลายเป็นสีเทาแล้วนะครับ เออแล้วก็เส้นต่างๆที่ยังไม่ลงหมึกดำนะครับพวกเส้นตาม เออเขาเรียกว่าอะไรข้อศอกนะครับแล้วก็ใต้แขนเนี่ยแทบจะจางหายไปหมดเลยนะครับอ่ะอันนี้คือรอบที่สองนะครับนี่นะครับนี่คือภาพหลังจากยิงเลเซอร์เสร็จนะครับก็จะปุดบวมปุดๆนี้ขอบอกเลยว่าเจ็บมากเอานิ้วจับเนี่ยโอ้โหโคตรเจ็บนะครับนะอันนี้คือรอบที่สามนะครับเดี๋ยวลองดูอีกสักหนึ่งเดือนนะครับให้พวกสีพวกหมึกนะครับซึมผ่านทางน้ำของร่างกายหมดก่อนนะก่อนที่จะไปลบครั้งที่สี่นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายครั้งที่สามให้ดูอีกครั้งนะนี่คือรีวิวการลบรอยสักสามครั้งของผมนะครับอันนี้ถ่ายมุมนึงนะครับอันนี้ประมาณสักสองชั่วโมงได้นะครับมันก็เป็นแบบ เลือดซึมๆแบบนี้นะครับคือเจ็บมาก